A ลบ tan C cosec A ลบ tan C มาดูคำแรกก่อน cosec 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 มันคือส่วนกลับของ sin cosec A มันคือส่วนกลับของ sin ของมุม A งั้นดู sin A ก่อน sin A คือ ข้าม A หารด้วยฉาก งั้นกลับเป็นเศษหนึ่งส่วน sin ก็ต้องกลับเศษให้เป็นส่วน งั้นจากข้ามฉากก็จะกลายเป็นฉากข้าม ถูกไหม เพราะว่ากลับเศษให้เป็นส่วนใช่ไหมคะ ต่อไปค่า tan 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 C tan C หาค่า tan tan C tan คือ ข้ามชิด มันก็คือข้ามมุม C เนาะ หารด้วยชิดนะคะ แต่ข้ามนี้อันนี้ข้าม A ไม่เกี่ยวกับ C นะ แสดงว่าเวลาเราต้องการหาข้าม เราต้องไปวงมุม A กับไปวงมุม C ในการแทนค่า โอเคไหม แต่ประเด็นคือจากโจทย์ข้อสามเนี่ย จากโจทย์ข้อสามเนี่ย เด็กๆเงียบนิดนึงค่ะ เสียงมันเข้าไปในนั้นลูก จากโจทย์ข้อสามอะค่ะ เอ่อ ด้าน เอ บี ที่เป็นด้านข้ามของ C อะค่ะ ยังไม่ทราบเลยว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยังไม่ทราบเลยเนาะว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอ บี อะ โอเคไหม มันอยู่ตรงข้ามมุม C งั้นเพียบให้มันยาว y แล้วกันนะคะ ให้มันยาว y นะ ก่อนอื่นต้องหาก่อนว่า เอ บี ของเรายาวเท่าไหร่ จะหา y ก็คือความยาวของ เอ บี หาจากอะไร หาจากพีทาโกรัสค่ะ ก็คือด้านตรงกันข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุดเนาะ โอเค ก็จะได้ด้านตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสอง โจทย์ให้มาเป็น ยี่สิบสี่ กับอีกอันหนึ่งเราไม่รู้ติดเป็น y กำลังสองนะคะ เอ่อ ยี่สิบห้ากำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบสี่กำลังสองได้ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวกกับ y กำลังสองงั้นต้องการหาค่า y เอาไปลบ หกสองห้าลบกับห้าร้อยเจ็ดสิบหก ทดค่ะ หกสองห้าลบห้าเจ็ดหก ลบไม่ได้ยืมมาเป็นสิบห้าอันนี้เหลือหนึ่ง สิบห้าลบหกเหลือเก้าค่ะหนึ่งลบเจ็ดไม่ได้ยืมมาอันนี้เหลือห้าอันนี้เป็นสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่เนาะ ขอบคุณค่ะละสา ลบกันเลยเหลือสี่สิบเก้าเด็กคะอะไรคูณกันสองหนแล้วได้สี่สิบเก้าลูก เจ็ดถูกไหมเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้างั้นเจ็ดกำลังสองเท่ากับ y กำลังสอง เลขชี้กำลังเท่าชักฐานลงมาได้เจ็ดมีค่าเท่ากับ y เห็นได้แล้วนะคะ y ติดเป็นสมการที่หนึ่งค่ะ เอาไปแทนค่าใน sec กับเอ้ยใน cosec กับใน tan c เราทดไว้แล้วเนาะ งั้นหาทีละค่าก่อน เอา cosec A ก่อนก็ได้นะคะหา cosec A ก่อนหาจากอะไรหาจากสามเหลี่ยม มุมฉากเมื่อกี้ที่ได้มา สามเหลี่ยมมุมฉาก งั้นก็จะได้ อันนี้เป็นมุมฉากอันนี้ยาวยี่สิบห้าเมื่อกี้ เอ บี เมื่อกี้เราเอ้ยไม่ใช่เออเออ เอ บี ยาวยี่ ไม่ใช่สิสี่สิบเก้าเอ่อได้ยาวเจ็ดถูกไหมค่า y เราหาแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ยาวยี่สิบสี่หามุม A cosec A งั้นแสดงว่าเราพิจารณามุม A พิจารณามุม A ด้านนี้ตรงกันข้าม A เลยเป็นด้านข้าม เพราะข้าม A ถูกไหม ส่วนอันนี้เป็นด้านฉากเพราะมันตรงกันข้ามมุมฉาก โอเคไหมคะ cosec A คือเศษหนึ่งส่วน sin A sin A คือฉากหารด้วยข้ามเพราะมันคือส่วนกลับของข้ามฉากถูกไหมกลับเศษให้เป็นส่วนกลายเป็นฉากข้ามงั้นก็จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ ฉากยาวยี่สิบห้า ข้าม A ทดไว้แล้วยาวยี่สิบสี่งั้นได้แล้วค่ะ cosec A มีค่าเท่ากับยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ โอเคนะ ต่อไปหา tan C ค่ะ ทด tan C ไว้แล้ว tan คือข้ามชิด ข้ามของมุมอะไร ข้ามของมุม C ค่ะ ข้ามของมุม C แสดงว่าหา tan C ก็จากรูปสามเหลี่ยมลูกเดิม แต่ว่ามุมที่เราวง เราวงมุม C เพราะเราต้องการหา tan C ถูกไหม C อยู่ตรงนี้ค่ะ ขนาดเท่าเดิมเลย ยี่สิบสี่ อันนี้ เจ็ด อันนี้ ยี่สิบห้า แต่เราต้องการหา tan C เราก็ต้องไปวงมุม C C เป็นมุมที่เราสนใจ งั้นด้านที่อยู่ตรงกันข้าม C ตรงนี้ก็คือด้านข้าม ข้ามของใคร ข้ามของ C โอเค ค่า tan คืออะไรนะเมื่อกี้ที่ทดไว้ tan C คือข้ามหารด้วยชิด ถูกไหม ถูกไหม ข้ามใคร ข้าม C งั้นข้าม C ยาว เจ็ด ชิดค่ะ ชิดอยู่ไหน อันนี้คือฉาก อันนี้คือฉาก เพราะมันตรงกันข้ามมุมฉากใช่ไม่ใช่ ถูกไหม แสดงว่า ยี่สิบสี่ คือชิด ยี่สิบสี่ คือชิด เพราะชิดทั้งมุม C ชิดทั้งมุมฉาก ก็จะกลายเป็น เจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ โอเคนะ โจทย์หาอะไรคะ ย้อนกลับไปหา โจทย์หา โคเซก A ลบ tan C ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ได้แล้วคำตอบของเรานะคะ ก็จะได้ โคเซก A มีค่าเท่ากับ เอ่อ ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ลบอยู่กับ tan C tan C มีค่าเท่ากับ เจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาลบกันได้เลย เศษ ยี่สิบห้า กับเศษ เจ็ด ยี่สิบห้า ลบ เจ็ด เหลือ สิบแปด ค่ะ ได้ สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ ตอบเท่านี้เลยไม่ได้เพราะมันไม่ต่ำทีเนาะ หารให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนค่ะ แม่สองหารลงเหลือ เก้า แม่สองหารลงเหลือ สิบสอง แม่สามหารลงเหลือ สาม แม่สามหารลงเหลือ สี่ ค่ะ ได้เศษสามส่วนสี่นะลูกเนาะเอาแม่หกหารก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากับ หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่า งั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือตอบเศษสามส่วนสี่นะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายนะ ต่ำแล้วเนาะ โอเค ลอกได้เลย จ้าลูกรัก
ปั๊มหายไปไหนแล้วอะคะ
หายแล้วมั้งคะลูก
พี่ปั๊มหายไปไหนแล้วอะ
ไม่ทราบค่ะคนสวย